สวัสดีครับผม
สิขึ้นอ้อยอะเด้อ
มาเบิ่งทีมงานบ่าวไทบ้านครับขึ้นอ้อยที่นี่ แต่เด็กๆบ่มีครับนั่นบ่าวเปเล่ครับผมบ่าวเปเล่ทั้งรถครับ
การแบกอ้อยรู้จักแล้วบ่
นี่บ่าวภูมิครับ
ตัวแทนนี่ดิ
แต่แท้เด็กๆดอก
บ่เกี่ยวเขา
โอ้คือพละกำลังดีแท้วะ นี่ครับการ อ้อยพันธุ์ครับสิไปปลูกอ้อย เอาพันธุ์ไป ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ไกลไป
พันธุ์หยังนี่ครับนี่ขอนแก่นหยังครับนี่อ้อยพันธุ์หยังครับนี่
ขอนแก่น3ครับ
ขอนแก่น3ครับ บ่ได้เอาไปขายได้เลยครับ เอาไปปลูก
เมาเราอะไรเด้นี่
นั่งถ่ารถบ่รถเขาจะมาครับ
ผ่านหาเหรียญด้วย
ขึ้น10 ล้อเลยไปฮอดดับลงเลยบ่นี่
หลังเลย
โอ้โห ไปครับ ก่อนที่ เป็นมัดได้ครับมีทีมคนงานอีกชุดหนึ่งมาตัดซะก่อนครับ
เจ้าขึ้นรถอีก40 มัดเด้อยู่หั่น
นะครับ ตัดอ้อยพันธุ์ให้ ช่วงนี้ตัดพันธุ์อ้อยสิมัดละจักบาทเนาะ
3 บาท
3 บาท
มัดละ3 บาทครับ มัดละ3 บาทได้ครับตอนตัดไปขายจังมัดละบาทบ่ฮะ
แม่น
ตัดไปขายยังมัดละบาทครับ คู่หาบ่ เรื่องไหนคือมัดละ3เลยบ่
มันละ2 บาทเนาะเริ่มจะตัดเขาว่า ก็กลับเองนะ
ไหนครับทางนี่ ครั้งแรกบ่ครับเนี่ยครั้งแรกคือน้อยบ่
ไปถาม
นี่ครับเพิ่นไปอยู่กรุงเทพโดนครับเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
ก็กลับเอง ว่าจ้างนี่เนาะ
คนฮับก็ฮับยาก คนขึ้นอยู่ที่มือ
ลองเบิ่งครับช่วงใครอยู่มัดบ่หนักปานใด
เดี๋ยวโซ่แบกไว้นะครับ
เดี๋ยวจักหน่อยผมสิแบกห้อยให้เบิ่งอยู่ เสื้อก็บ่มีหมวกเนาะ
ถอยรถให้แน่
รถหยัง
10 ล้อ
โอ้เดี๋ยวผมไปขับรถสิลอมกันนะครับ
ต้องลงมาจากหน้ารถดอก
คือกันนั่นล่ะสตาร์ท
นั่นน่ะลองเบิ่งกันนะครับ ต่ออ้อยกันแหลมๆครับ เดี๋ยวระวังแทงตูดนะครับนี่นั่งให้ดีๆนะ ครับลองเบิ่งกันครับ
ตัวอาเด้อเดี๋ยวตัวอาเด้อ
ตัวอาบ่ นี่กดตรงไหนได้ล่ะครับ นี่ล่ะ เดี๋ยวครับเปิดสตาร์ทก่อน ว่างแล้วบ่ได้เกียร์ดิ โอ้ โอ้เปลี่ยนอยู่ครับถอยแล้วถอยแล้ว ฮะ
มา บอกว่าให้แยกมาทางพี่
โอ้ได้การเรื่องดีขนาด ครับครั้งแรกได้เลยครับ แรงดีแรงดี โอ้ผมได้หน้าที่เลยครับผม ดับไฟระบาดที่นี่ ดับบอลไหนล่ะ <laughs> ดับไฟล่ะ
รับกับรับผู้แก่เลย
ก็บอก <laughs> อ๋อดับที่คุณแกเลยนะครับ หยาบ10 ล้อโอ้แรงมากครับ
มาทางพี่แล้ววันนี้จะลงดังให้เลยเดี๋ยว
ยังได้เฮีย นี่ครับหัวหน้าบ่าวไทบ้านไง <laughs> หัวหน้าไง
พี่ขึ้นมาหัวแข็งเขาบังเทียบสิ
ก็
ขึ้นไปหัวเทียบสิ
โอ้เบิ่งการเทียบกันครับเดี๋ยวขึ้นไปเทิงกัน ผมกับเคยแบกอยู่ครับ แต่ว่าขึ้นสะพานตะกี้ตกสะพานครับหนักหลาย <laughs> เอาใกล้จะเต็มแล้วครับข้าวเดียว เต็มข้างล่างดักว่า
ตัดมือไฟแล้วเรา
ครับ บรรยากาศอยู่ข้างๆก็เป็นภูเขาครับภูเขาเทือกเขาภูพานนะครับเด้อข้างนี้ ครับ ทีมงานบ่าวที่บ้านขาดบ่าวปุ๋ย บ่าวสงกรานต์บ่าวเดะครับ เพราะว่าบ่าวสงกรานต์บ่าวเดะไปเกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขาอยู่หน้าเพิ่น บ่าวปุ๋ยเกี่ยวเขาอยู่หน้าเพิ่นครับ
ชั่วโมงเดียว พออีก โอ้ยแม่แจ๊จัดมา
ฮะ จัดอีกแล้วบ่
ว้าย
ห่วย
อยู่หน้ารถอีก
ครับ ทอยพันอ้อยไปปลูกครับผม เอาถอยนะ
ต่อไปกัน
เดี๋ยวนั่งลงก่อนครับ โอ้ แรงดี ไป แต่ว่าหันขึ้นถ้อยมันอ้อยเขาเจ้าซุมื้อเขาบ่ค่อยขึ้นเอาเองเนาะครับเขาจะเอาและใช้รถคีบเอา มีรถคีบพร้อมครับ อันขึ้นเอาเองมันบ่แล้วง่ายแล้ว ขึ้นอยู่เบิดมือก็บ่แล้ว
สภาพเนี่ย
ขายหาเนาะ
มีแต่พันที่
ขายหา
ครับวิธีทำ
ไปอยู่ครับแบบที่แบบครับ เติมเว้ยเฮ็ดนิ่มเกิน รุ่นนี้บ่ใส่มีดย่ำครับคันขึ้นไปขายนี่ใส่อยู่ ตอนนี้ผมนั่งเบิ่งซะก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวแต่ผมสิโซ่อยู่ มัดสุดท้ายครับผมสิโซ่อยู่ <laughs>
จักกิโลประมาณเบิ่งกันน่ะ
มัดละ5 กิโลครับ
บ้าเนาะ โอ้ยเป็นบ้าบ่
บ่ มัดเท่าไหร่ซั่น
มีบ่200มัดถุงบ่ตัด
บ่ อ๋อ30มัดต่อตันครับผม
โอ้ย
แม่นอยู่บ่
บ่
ได้สลัก
50 60เนี่ย
บ่ ผมก็บ่แม่นนักดาราศาสตร์เนาะโอ้บ่แม่น <laughs> นักอิหยังล่ะเขาเอิ้น
วิเคราะห์บ่
นักคำนวณ ครับบรรยากาศ
สองลำเนี่ยทำ5 กิโล
นะครับวิธีการ
อะไรวะ
ขึ้นอ้อยรับจ้าง ก็ได้ ค่าอยู่ค่ายาบ่เขาเอิ้น
แม่จากได้ขึ้นบาทลงบาทขึ้นหามัดครับแล้วก็ลงหามัดก็ได้แล้ว
ค่าเหล้า บ่ อ๋อ
พอแล้วผมเป็นลูกที่มันจะกวางไว้พอมันเลี้ยงหา
น้าลงไปแบกนำเขาเจ้าก่อนเด้อครับ โชว์ผลงานก่อน
ต้องโซ่ตะลัง ตามข้าวนี่
แบกได้ไว้เถอะ
ลงข้างมันเสียเวลาตัว
ถอยอีกแล้วครับ
ว่า
คนด่า อยู่แพงดีเถอะ ถอยถอย โอ้
งานโชว์เนาะตัวสิแบกสามมัด
ผมว่าสิโซ่สามมัดสุดท้ายครับ <laughs> นั่นสามมัดสุดท้ายเดี๋ยวพวก
ไม่ใช่เด้อเขาว่าจับให้
บ่ละ
ร่วม เด้อ ตัดให้ไหมบ่ สามารถที่ไทยเนี่ย เออเก่าๆก็เห็นได้บ่
ตัดให้ไหมก็ได้เอา ตัดส่วนให้ไหมนะครับ <laughs> ห้อยภูมิลองจักวิธีการตัดอ้อยลองมึงจักมัดเนี่ย
นี่วิธีการ
วิธีการตัดอ้อยมา
โอ้ยบ่ได้ เสียเวลา
จ้าที่ ตัวที่ตาได้มาดึงยกไว้ที่ไหนมาเดี๋ยวนี้
มาเด้อครับ มาซอยจักแรงแหน่สองแรงแหน่เด้อ ยังแล้วไว โอ้ ทางนี้คือมืดแท้ เอา ผมสิโซ่ที่นี่ ถ่ายผมนะครับ
โซ่เปล่า
จับ ได้ละ แบกได้ละ แบกได้ แบกได้
เอา จัดไป แหม ผ้าหัวหน้าก็บ่ใส่บัดนี้ เอาอยู่บ่หมวกอีโมง
บ่ครับ บ่
โอ้ หาว่า พูด พูด โอ้ เออ บ่ธรรมดาตัวนี้
คือปวดหลังสิเนาะบัด
เฮ็ดงานบ้านได้บ่ล่ะมื้อแลงนี่ เออ แลงต้อง เออ
โอ้ หนักอยู่เด้ครับ แม่นบ่หนักเด้
โอ้ โอ้ ต้องช่วงเสียนี่ยังไงดิ เอาเลยบ่
เดี๋ยวยักมัดก่อนครับกำลังม่วน
เอา ผ้าหัวหน้าก็บ่ใส่
จังบ้านเหรอครับ
<laughs>
โอ้ย ก็ลูกอีสานบ้านเฮากันละ
เออ คือ <laughs> โอ้
แต่เก่าเฮียนเฮ็ดหยังแต่เก่าครับ แต่เก่าสิเฮียนเฮ็ดหยังเนาะเฮีย นอนอยู่ซื่อ โอ้ นอนอยู่เฮียนซื่อๆ นี่ เออ เมื่อยแล้วต้น โอ้ เมื่อยอยู่ครับ คราวเดียวหนึ่ง หอบเลย อากาศใกล้จะค่ำแล้วครับ ครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ลมว่อยๆ อยู่ ทางนี้มันอยากมืดเนาะ เก่าขึ้นไปขายเจ้าบ่ค่อยขึ้นเองเลยครับ มันช้า ต้องเอาใส่รถคีบครับ จั่งทันเวลา เห็นไหมครับเซาเมื่อยบ่ที่ มันพอแบกดีครับบ่หนักปานใดมัดบ่ใหญ่ไหมครับ
อยากให้ลองอยู่นี่ซุ้มนี่ อยากให้ลองมึงอยู่ซุ้มนี่
บ่ อ๋อจะลองอีกสองมัดอยู่เหรอครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ทายให้หรอกครับ
เดี๋ยวให้รถมาก่อน <laughs> ซ้าย
คันเก่ามัดนี่ก็ได้ ที่หามัดนี่
โอ้เดี๋ยว
ลองมึงอยู่บ่
บ่มัดพอดีล่ะ
เนี่ยมันน่ายหลายพวก
นี่ ผมจองสองมัดเนี่ย
เฮ้ยมันน้อยเกินไป
บ่
นี่สองมัดพี่คืออยู่
โอ้ยมันจะเสียแอวไปดิ โอ้ เอาฮะ อีกสองมัดกันครับ
เอาสองมัดนี่บ่ได้บ่ ล้างมันก็ดู เอาอีกสองมัดนี่ก็ได้
ออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายแขน
เว้ยเอาหลายดอกเอาสองมัดนี่นักเออ
โอ้ยผมแบบเว้ยมัด
โอ้
โอ้หน้าแดงเลยว่ะ
เป็นยังไง
โอ้ยผมแบบครับมัดเลยยอด
โอ้ ใส่ได้ใส่ได้
โอ้ ผมว่าถึงกับหน้าแดงเลยนะครับ
ได้มาเดียวล่ะคือเดี๋ยวเบิ่ง อ่ะ
โอ้เดี๋ยวอีกจังมัดกันครับ
แน่ อยากลองอีกยามนี่เนาะ เพิ่นยามแล้ว
โอ้ใครอยู่มัดนี่ บ่นักปานใด
แม่มันหลวมไม่ซื้อบ่ มันไหนล้ำซื้อ อ่ะพอละพอละเดี๋ยวบางทีบ่รอดดอกที่ใส่งานบ่ได้
ครับผมขอบคุณครับ เมื่อยเยอะตอนเนี่ย ระวังแต่นี่แหละครับ ย่างไปของล่ม ลงก้นขี้ทางเลยเฮ้ยเข่าบอลจุดสำคัญในการหยังล่ะครับนี่ เพราะมันตัด ตู้อะไรต้องตัดแหลมๆตัดที่เฉียงครับ เมื่อยเลย ค่ายพร้อม อ้อยไฟใหม่ครับผมดำเบิดน้ำหูดัง <laughs> หน้าดำคำเครียดเลยล่ะครับ อ้อยไฟใหม่ โอ้ ขาวฝ่าเลยครับเสีย นี่ครับ นี่แหละนี่แหละครับบรรยากาศจุดอ้อยทอยพันธุ์ อ้อย เอาไปปลูกครับ ครับทีมงาน โอเค โอ้หลังคือสิดีนะครับ แม่นผมต้องหาแนวรัดแอวเนาะ
อ๋อกระลัดอยู่ได้ล่ะนี่กาแฟดาว
โอ้นั่นบอกผ้าแพร่ดำรัดเอาไว้กัน <laughs> คือยังกันเขายกน้ำหนักไหมพุ่มยังเขาได้อัดคัดแอวเขาแบบ สายเอียงละรัดแอวมันยกน้ำหนักเขาเห็นไหมแต่ ทีมงานบ่าวไทบ้านเอาผ้าแพร่ครับ <laughs> บ้านๆนี่แหละ โอเคครับผม เด้ๆบ่เปีย ฮะ เฮ็ดเด้ๆบ่นี่
นับไปนับไป
ยังเฮ็ดเฮ็ดไก่นี่บ่
เออ
เนี่ยจัดให้มันขวดน้อยเอาอยู่ว่าซั่น
กระต่ายดากระต่ายเกียร์ไตเห็นไหมเด้ๆเห็นไหม
ขวดน้อยอายุว่าซั่นเฮ็ดไก่ว่า เอาอยู่บ่ เอาบ่
เอา
เออหันหน้านี้เลย
เอาเอา
เอาอยู่บ่
เอาเอาไปเฮีย เด้เขินครับผม
เฮ็ดได้ ย่ำพ่อ
เออ
ว่าเศร้าเตะมันกัน
เออ
เอาละ
มา อยากลองเอามันเต็มก่อนเด้อนี่ดูดากเลย
เอาไปลองให้เบิดสุอย่างครับ
ใส่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปซ้ำกันเนี่ยบัดเดียว
แต่เก่าอยู่เฮียนสิเฮ็ดหยังแต่เก่าเนาะเฮีย ได้นอนเล่นอยู่เฮียนซื่อๆนะครับ โอเคครับผม ผ่านแล้วครับคลิปนี้ โอเค ได้ครับ
ใส่ซ้ำกันขึ้นเลยบัดนี้นี่มองนี่นี่เอาลงก่อน
บรรยากาศอยู่เทิง เป็นไงครับบรรยากาศอยู่เทิง
ฮะโอ้ในการอยู่
เที ยบอยู่ข้างบน
ในการอยู่แล้ว
อันอยู่เทิงกับอยู่ข้างล่างได้หนักกว่ากันครับ ฮะ
หนักบด
หนักซ้ำกันบ่
ได้แบกคือกันอยู่
บ่ อยู่เทิงแผงเลยครับเฮีย เป็นไงครับอยู่เทิงแผง สบายบ่
มีจักร้อย
เออสบายบ่
เจ้าได้หับเบิดสมัด
ยืนอยู่กับที่ครับผม <laughs> อยู่เทิงแผง
ลองมึงอยู่ว่ะ
อยากไปลองมึงอยู่เนาะเทิงแผง
แบกเนาะ ยังได้อยู่แบก
โอ้ยแต่เก่าอยู่เฮียนเฮ็ดหยังแต่เก่าบ่ต้องขึ้นก็ได้หรอก
ให้เพียงเสีย ใช่ให้เนาะ ตั้งหัวเกียงเลย
เออบ่ต้องขึ้นก็ได้ดอกแต่เก่าอยู่เฮียนเฮ็ดหยังแต่เก่า
โอ้สิลอยโอ้เตี้ย
โอเคครับผม คนอีสานมาพันเมืองและทีมงานบ่าวไทบ้านครับ นะครับการขึ้นอ้อย
มาเขามาใส่มาไหม
อ้อย
เข้ามาใส่นี่เสียเลย
ปล่อยงามปล่อยงาม
ตัว
แต่บ่งามบ่มีนี่มา
หน่อยตัวนี้
นี่มาแล้วมาแล้วปล่อยเนาะ
เอาเบิ่งอยู่นะพี่น่ะเบิ่งนะ
ขอบคุณหลายๆครับ ที่ตามช่องเด้ออยู่ดีมีแห้งครับผม
เฮ้ยพี่จีไปไหนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่แดงของผม